ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรแล้วนะคะ ที่ช่อง onlyhalf ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะแพรก็จะสอนเพื่อนทุกคนนะคะ เล่นเพลงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เป็นเพลงของ Patrickananda นะคะ แพรไม่มั่นใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ ถ้าอ่านผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ โอเค ก็เพลงนี้นะคะ แพรมาสอนเล่นไม่ยากเลยจะสอนไปแบบดึงตบนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะสำหรับคีย์ปกตินะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยหนีบคาโป้ไปไว้ที่เฟส5เนาะ ก็เดี๋ยวเล่นคร่าวๆให้ดูก่อนละกันว่าประมาณไหนนะคะ วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหม หากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปเจอตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวจะรอ พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม อยากจะทุกวันอยากจะทุกวัน ประมาณนี้คร่าวๆนะคะ ก็ pattern เพลงนี้เนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ pattern หลักๆเลยมันก็จะประมาณนี้นะคะ ก็คือ มันก็คือ ดึงดึงตบดึงดึงตบ แค่นี้เลยนะคะสำหรับ pattern รอบหนึ่งเนาะถามว่าดึงสายไหนบ้างนะคะ ก็แพรจะให้เพื่อนๆนะคะ ดึงทั้งหมด4สายนั่นเองนะคะ ก็จะมีสายเบสนะคะ ที่ขึ้นให้เป็นสีฟ้าเนาะแล้วก็3สายที่ไล่สีนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยดึงทั้งหมด4สายเลยนะคะ อันนี้คือของทุกดึงเลยเนาะมันก็เพลงนี้ก็เล่นไม่ยากเลยนะ มันก็จะแค่นี้เลยนะคะ แบบหลักๆแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวเรานะคะ ไปฝึกวิธีการตีคอร์ดก่อนแล้วกันเนาะสัก2รอบนะคะ เอาเฉพาะคอร์ด CMA J7 นะคะเผื่อเพื่อนๆจะได้แม่นขึ้นนะคะ โอเค1 2 3แค่นี้นะคะ งั้นเดี๋ยวแพรนะคะจะพาเพื่อนๆเล่นนะคะ ตั้งแต่ท่อนแรกไปจนจบท่อนฮุกเนาะ ก็ก่อนอื่นขอหมายเหตุไว้ตรงนี้เลยนะคะ ว่าแพรเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นตาม pattern 100% นะคะ ซึ่งถามว่าเพื่อนๆสามารถเล่น pattern นี้ได้ทั้งเพลงหรือเปล่า สามารถเล่นได้ทั้งเพลงเลยนะคะ แต่ถ้าใครเนี่ยอยากเอาตามแพรมีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถดูได้ทางด้านนี้นะคะ แล้วคอร์ดก็จะขึ้นได้ทางด้านบนนะคะ โอเค งั้นลองไปเล่นพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ก็ถ้าใครตามไม่ทันเนี่ย ก็อย่าลืมลด speed นะคะ ไปที่ 0.5 หรือว่า 0.5 ได้เลยเนาะ โอเค งั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3ไม่รู้ทำไมทุกครั้งที่ตื่นมาตอนเช้า สิ่งแรกที่ฉันนั้นคิด the only thing I think about is you อาจจะฟังดูไม่ค่อยดี but it's true วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันอังคารไปหาได้ไหมหากวันพุธเธอต้องตื่นเช้าเดี๋ยวไปเจอตอนกลางคืนก็ได้เดี๋ยวจะรอ พฤหัสศุกร์เธออยู่ไหนเสาร์อาทิตย์อยู่ด้วยกันไหม อยากจะทุกวันอยากจะทุกวัน ประมาณนี้นะคะสำหรับเพลงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะก็ถ้าใครชอบเพลงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะก็ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรอีกเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะในวันนี้แพรไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード噂の Dreaming Girl 忘れないで。